เอ่อเอาผมไปเรื่องนี้ก่อนผมอาจจะอธิบายให้ชัดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องสับสนกันและถกเถียงกันนะครับ คือที่มีการพูดถึงกันเยอะว่าโอเคละค่าตรวจโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ฟรีนะครับถ้าหนึ่งเราไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงสองเราไม่ได้เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงสามเราไม่ได้ไปสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับแล้วไปขอตรวจต้องจ่ายเงินนะครับทีนี้ว่ากันที่เรื่องของการรักษา นะ ว่ากันที่เรื่องของการรักษานะครับ การรักษาเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าระบบสาธารณสุขในประเทศไทยของเราเนี่ย เราต้อง ถ้าเรื่องนี้นะขออนุญาตแยกออกเป็นสามกลุ่มอ่าขออนุญาตแยกออกเป็นสามกลุ่ม บ้านเราเนี่ยสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาเนี่ยจะมีหลักๆสามกลุ่มนะครับยกเว้นมีอยู่กลุ่มหนึ่งจะไม่เหมือนชาวบ้านก็คือกลุ่มคนรวย นะต้องรวยมากเลยนะครับที่จะเดินทางไปรักษาที่นู่นที่นี่นั่นได้เนี่ย เอาแบบนี้ก่อนข่าววันนี้ตามปกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่รายละเอียดนะว่า คนที่ถือบัตรสามสิบบาทเดิมครับหรือบัตรทองในปัจจุบันเนี่ย นะครับมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการรักษาการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับ ราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับลงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ลงประกาศโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ พูดเป็นภาษาง่ายๆประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช บัตรทองรักษาฟรีนะฮะ อ่าบัตรทอง บัตรทองสปสชเนี่ยรักษาฟรีอ่ะทีนี้หลักการมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับบ้านเรามันมีหลายกลุ่มกลุ่มแรกก็คือคนที่ใช้บัตรทองนี่แหละนะมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดแล้วเรียกว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งเป็นหลักประกันให้กับคนในประเทศนี้ที่เป็นพลเมืองในประเทศนี้ถูกไหมครับอันนั้นคือบัตรทองเราก็จะเข้าไปในโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ หรือถ้าไม่มีสิทธิ์มันจะมีภาวะฉุกเฉินในเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นรายละเอียดไปนะครับ สองก็คือคนใช้สิทธิ์ประกันสังคมก็จะมีจำนวนหนึ่งคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับมันจะมีคนประเภทแบบว่าถือทั้งสองบัตรอ่ะบัตรทองก็มีบัตรประกันสังคมก็มีโดยหลักแล้วเขาให้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นคนเข้ามาทำงานในเมืองนะครับเมื่อก่อนอยู่ที่ต่างจังหวัดถือบัตรทองเข้ามาทำงานในเมือง ทำงานบริษัทบริษัทเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนก็จะมี บัตรประกันสังคมเอาไว้เข้าโรงพยาบาลที่เรา ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เอาไว้นะครับและอันที่สามก็คือบรรดาข้าราชการ รัฐวิสาหกิจนะบรรดาข้าราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทมหาชนของรัฐ นะขนาดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีสวัสดิการอีกแบบหนึ่งพูดง่ายๆก็เหมือนกับสิทธิข้าราชการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสรุปก็คือรักษาฟรีนะฮะรักษาฟรี ประเด็นที่เซียนมวยนะครับเอาบิลเก็บค่ารักษาจากโรงพยาบาลเอกชนมา มามาให้ดูเนี่ยเป็นแสนเนี่ยนะครับเป็นแสนเนี่ยรัฐก็บอกว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่สามารถไปเก็บได้นะต้องเอาบิลนั่นแหละมาเบิกกับทางรัฐอีกทีหนึ่งผู้ป่วยไม่ต้องรักษาแต่เขาขอแบบนี้ไง คุณหมอเขาขอแบบนี้คือถ้าเราเนี่ย สมมติผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ย ถ้าเราถือบัตรประกันสังคมของโรงพยาบาลนี้ นึกออกไหมฮะพอเราเจ็บป่วยเนี่ยเราควรไปที่โรงพยาบาลในประกันสังคมของเรานะครับไม่ใช่อยากจะไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลอื่นเนี่ย มันไม่ควรทำแบบนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่ฉุกเฉินจริงๆไม่ควรทำ นะเพราะถ้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลที่มีประกันสังคมอยู่ดีแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะก็นำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า รักษากันฟรี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ